สวัสดีค่ะเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพนะคะ พวกเรากลุ่มสามจะมารายงานเรื่องความชันของเส้นตรงค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะหนึ่งนางสาวพรรัตน์คุณแก้วค่ะ สองนางสาวสุนิตายศกาลีค่ะสามนางสาวอุไรพรฝ่ายสาราค่ะ สี่นางสาวอลิสา นามนสารค่ะ และห้าตัวดิฉันเองนางสาวสุวรรณสายมายา สวัสดีค่ะ บทนิยามความชันของเส้นตรงนะคะ ให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด พี หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง และ วาย หนึ่ง และ พี สอง เท่ากับ เอ็กซ์ สอง และ วาย สอง โดยที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอ็กซ์ สอง และ M เป็นความชันของเส้นตรง L ก็ต่อเมื่อ M เท่ากับ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ความชันของเส้นตรงนะคะ ความชันหรือเส้นตรงบอกถึงความสูงชัน ความเอียง หรือระดับค่าความชันยิ่งมาก แสดงถึงความสูงชัน ความลาดเอียงที่มากขึ้น ความชันนิยามตามอัตราของการยก หารด้วย การเคลื่อนที่ระหว่างจุดสองจุด บนเส้นหรืออัตราส่วนสูงที่เปลี่ยนแปลงต่อระยะทางตามแนวนอนระหว่างสองจุดใดๆ บนเส้นให้สองจุดนั้นเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง และ วาย หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง และ วาย สอง เป็นเส้นตรงความชันของเส้นตรงเป็น M เท่ากับ วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง
ตัวอย่าง จงหาค่าความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสาม ศูนย์และลบหนึ่งลบห้าวิธีทำหาค่าความชันศูนย์ลบลบห้าเท่ากับห้า สามลบลบหนึ่งเท่ากับสี่ จะได้ความชันห้าส่วนสี่ดังกราฟเลยค่ะ
ค่ะแบบฝึกหัดนะคะ ข้อหนึ่ง ศูนย์และศูนย์และสองและหกหาค่าความชันได้จาก m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วน x สองลบ x หนึ่งเท่ากับหกลบศูนย์ ส่วนสองลบศูนย์จะได้ค่าความชันเท่ากับหกส่วนสอง กราฟจะถ้าเขียนกราฟจะได้ดังนี้นะคะ ข้อสอง ศูนย์และศูนย์และลบสองและหก หาค่าความชันได้จาก m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วน x สองลบ x หนึ่งเท่ากับหกลบศูนย์ส่วนลบสองลบศูนย์เท่ากับ หก ส่วนลบสองจะได้ค่าความชันเท่ากับลบสามเมื่อเขียนกราฟจะได้ดังนี้ค่ะ
ข้อสามนะคะ ห้าและสามและ สิบสองและเจ็ดวิธีทำนะคะ m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งเท่ากับ เจ็ดลบสามจะได้สี่ สิบสองลบห้าจะได้เจ็ด คำตอบคือสี่ส่วนเจ็ดนะคะ กราฟดังนี้ค่ะ ข้อสี่นะคะ ศูนย์และศูนย์ และสิบสองและเจ็ดวิธีทำ m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง เท่ากับศูนย์ลบเจ็ดส่วนด้วยศูนย์ลบสิบสอง จะได้สี่ส่วนสามค่ะ ดังกราฟนะคะ ข้อห้า สามและแปดและลบห้าและเจ็ด วิธีทำ m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งเท่ากับเจ็ดลบ ลบแปดเท่ากับลบสิบห้า ลบห้าลบสาม จะได้แปด m เท่ากับ ลบสิบห้าส่วนแปด ดังกราฟค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่สามนะคะ เรื่องความชันของเส้นตรงค่ะ วันนี้เราจะมาสรุป การทำงานของพวกเรานะคะ ว่ามันยากแค่ไหนนะคะแต่จะได้แต่ละอันมานะคะ ค่ะการวางแผนการทำงานนะคะ เราก็จะให้คนนี้นะคะเป็นผู้วาดรูปนะคะ แล้วก็คิด create สมุดเล็กๆของพวกเรานะคะ ส่วนคนนี้ก็จะทำการ เขียนนะคะ ทั้งเนื้อหาทุกอย่างนะคะตัวอย่างนะคะส่วนคนนี้ก็จะหาข้อมูลนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พูดดังๆหน่อยสิเขาไม่ได้ยินเลย
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานนะคะ ค่ะตอนที่เรามาถ่ายวิดีโอนะคะก็แสนจะยากลำบากนะคะเพราะว่าบ้านเพื่อนแต่ละคนไกลมากนะคะคนนี้ก็จะเป็นคนถ่ายทำนะคะชื่ออะไรนะสุนิตานะคะส่วนคนนี้ก็จะเป็นผู้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร เป็นผู้นำเสนอนะคะส่วนคนนี้ก็จะเป็นผู้อธิบายแบบฝึกหัดให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นการให้ความร่วมมือในการทำงานนะคะซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมากค่ะถึงวันก็มาทำงานนะคะแต่จะมีปัญหาก็นิดหน่อยค่ะคือบ้านพวกเราไกลกันแล้วก็ไม่มีรถมานะคะ เอาพูดต่อสิ
แล้วก็อะไรอีกไม่ดี
แล้วก็คือการแก้ปัญหาของพวกเราเนี่ยก็คือ อ่าให้เพื่อนไปรับกันและกันนะคะเพราะว่าบางคนก็ไม่มีรถในการ ใครจะพูดต่อดีอ่ะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มมีความตั้งใจในการทำงานมากที่สุดเลยนะคะ เอ่อแล้วก็ มีความ
แล้วก็ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สร้างสรรค์นะคะ ก็ มีความคิดแบบว่าทำสมุดเล่มเล็กให้มันแบบเป็นรูปการ์ตูนสวยงาม แล้วก็ ระบายสี ให้มันแบบ ดูดีสวยงาม เนื้อหาละเอียดค่ะ
ต่อไปอะไร
อะไรอีก
คือเราเดินมาดู
ดูดิ
ค่ะจะขอความช่วยเหลือนะคะ ข้อไหนไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะไลน์หาคุณครูวนิดานะคะ แล้วก็ แล้วก็ให้เพื่อนในห้องนะคะ ช่วยช่วยทำด้วย คือเราก็ไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่นะคะ
อะไร
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ จุดเด่นของงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือ รูปการ์ตูนนะคะที่น่ารักมุ้งมิ้งนะคะ แล้วก็ จุดด้อยของเราคือเราระบายสีไม่ค่อยเข้มนะคะก็เลย
แล้วหนังสือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ตัวหนังสือก็ไม่ชัดเท่าไหร่เลือนๆจางๆบางๆนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ